สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในกิจกรรมนักข่าวไวใสห่วงใยสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการโรงเรียนปลอดขยะนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของขยะการคัดแยกขยะนั่นเองนะคะ โดยนักเรียนรู้หรือไม่คะว่าการคัดแยกขยะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทนั่นเองนะคะ โดยประเภทที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นถังขยะสีเขียว แล้วก็ถังขยะสีเหลือง ถังขยะสีแดง และถังขยะสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เรามาดูถังขยะสีเขียวกันเลยนะคะ
Wow.
ถังขยะสีเขียวนะคะ ก็จะรองรับขยะนะคะที่เน่าเสียนะคะ และขยะที่ย่อยสลายได้เร็วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อเป็นเศษอาหารนะคะ เศษใบไม้นะคะ หรือว่าผลไม้นั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่สองก็คือถังขยะสีเหลืองนะคะ ก็คือรับรองขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ และขยะประเภทที่สามนะคะ ก็คือถังขยะสีแดงนั่นเองค่ะ ถังขยะสีแดงก็จะรองรับนะคะ ขยะที่มีความเป็นอันตรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟนะคะ ถ่านไฟฉาย หรือว่ากระป๋องสีอะไรแบบนี้เป็นต้นเลยนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือถังขยะสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เราก็จะรองรับขยะย่อยสลายไม่ได้นะคะ และเอ่อไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการนำมารีไซเคิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกห่อหุ้มลูกอมนะคะ ซองบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ หรือถุงพลาสติกหรือโฟมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มาให้ความรู้นักเรียนในการคัดแยกขยะนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ